เรื่องนี้มาจากมุมมองของชาวต่างชาติก่อนครับ เขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยทำยังไงก็ดังเท่าไทยไม่ได้ เพราะดูไม่ค่อยมีอะไร ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้ทางฝั่งของชาวกัมพูชาครับก็เข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะอยู่เหมือนกันครับ โดยสิ่งที่ต่างชาติคนนี้พูดถึงครับเขาบอกว่าจุดขายหลักของกัมพูชามีอยู่จริงนะมีจริง แต่ว่ามีน้อย แน่นอนว่ากัมพูชาเทียบกับไทยแล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นจะว่างเปล่าไปเสียทีเดียว มีนครวัดนั่นคือความยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์มนุษย์เลยผมประทับใจมาก ผมประทับใจในความอลังการนะ แต่ว่าเพียงไม่กี่วันหลังจากนั้น อาจจะด้วยที่ผมมักจะเทียบกับไทยอยู่เสมอด้วยผมกลับรู้สึกว่ากัมพูชาหมดแล้ว คือเพราะเมื่อพ้นจากตรงนั้นเสน่ห์ของนครวัด กลับมาที่เมืองเสียมเรียบ เงียบเหงาและไม่ค่อยมีอะไร เทียบกับไทยแล้ว กัมพูชาจะมีอยู่ 2-3 เมืองเองที่พอจะเที่ยวได้นะ ผมรู้สึกอย่างนั้น อาจจะมีมากกว่านั้นแต่ผมอาจจะสำรวจไม่หมดหรือไม่รู้จักจริง ๆ ผมก็เลยมองว่าการกลับมาที่ไทยเนี่ย ไทยเปรียบเสมือนเป็นดินแดนแห่งทางเลือกมากมายเต็มไปหมดเลย อยากจะพักผ่อนริมทะเลไปภูเก็ตกระบี่สมุย มี choice ให้เลือกเยอะแยะและมากกว่านั้นด้วย อยากจะลุยธรรมชาติ เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนก็รอต้อนรับอยู่ อยากจะช้อปปิ้งหรือเจอแสงสีแบบเมืองใหญ่กรุงเทพคือมหานครที่ครบรส อยากจะทำสมาธิ อยากจะอยู่แบบสงบสงบไปที่ปายเลยนั่นคือแดนแห่งสงบ หรืออยากผจญภัยสำรวจวัดวาอารามแบบที่กัมพูชาพยายามจะ present ว่าสิ่งเหล่านี้คือความดั้งเดิมของพวกเขา แต่ที่ไหนได้ผมก็พบว่าในไทยก็มีอยุธยามีสุโขทัยที่เรียกว่าไม่แพ้เลย ผมมีความรู้สึกว่าเมืองไทยจะมี character ของตัวเองที่คู่ควรที่จะโด่งดัง แต่กัมพูชายังไม่ได้ถึงระดับนั้น แต่เรื่องนี้นะครับความเห็นในช่วงแรกๆเขาก็พูดอย่างมีเหตุผลนะครับ ชาวกัมพูชาครับเข้ามาตอบกลับบอกว่าผมเข้าใจสิ่งที่คุณพยายามจะสื่อนะ และก็มองว่ามันก็เป็นมุมมองนักท่องเที่ยวด้วยที่คุณพูดถึง คุณเคยอยู่เมืองที่เงียบ พอได้ยินเสียงลมพัดใบไม้พัดไหมล่ะ แน่นอนว่าเสียมเรียบ คือเป็นเมืองแบบนั้นเลย หลังพระอาทิตย์ตกดิน ไม่มีเสียงรถติดไม่มีคลับเสียงดัง แต่อาจจะมีร้านอาหารท้องถิ่นเล็กๆน้อยๆอบอุ่น มีเครื่องดื่มที่หมักด้วยผลไม้พื้นเมือง ความชิลๆที่ไม่ต้องแข่งกับเสียงเครื่องปรับอากาศ คุณคิดว่าไทยมีชีวิตชีวาแบบนั้นไหมล่ะ ผมกลับมองว่ากัมพูชากลับมีลมหายใจในแบบของตนเอง และรักษาความดั้งเดิมเอาไว้ได้ เอาจริงๆนะผมเข้าใจสิ่งที่คุณพูดเลย มันเป็นความจริง แต่ความจริงอีกด้านที่คุณอาจจะมองไม่เห็น ก็คือประเทศของเราไม่ใช่ประเทศที่จะต้องส่งเสียงดังเป็นเมืองที่คึกคัก เพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังสิ่งเหล่านี้ ที่นี่ของเราอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์อะไรกับคุณมากนัก ทีนี้ทางฝั่งของต่างชาตินะครับเขาก็เข้ามาคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับโดยก็ไม่ได้ตอบกลับแต่ละความเห็นใดๆนะแต่คอมเมนต์แยกออกไปเลยครับ เขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือวัฒนธรรมไทยนะดูเปล่งแสงออกมาสู่สายตาชาวโลกอย่างมีเอกลักษณ์ได้มากกว่า ผมเห็นหลายๆคนพยายามบอกว่ากัมพูชามีเอกลักษณ์เป็นของตนเองแต่โทษทีนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เปล่งแสงออกมามากนัก แต่ประเทศไทยเรียกได้ว่ามีทั้งเอกลักษณ์และออกสู่สายตาชาวโลกได้ด้วย ผมไล่ไปตั้งแต่เรื่องของรอยยิ้มของผู้คนเลยในจะประเพณีที่ประยุกต์ให้คนเข้าถึงได้ มันมีความตรงกลางระหว่างศาสนาและก็สมัยใหม่ ไปจนถึงอาหารหลากหลายชนิดเลยที่แบบว่าลองแล้วลองอีกก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเบื่อ ในขณะที่กัมพูชายังขาดเรื่องนี้ค่อนข้างมากเลย ผมเรียกได้ว่ามันเป็นจิตวิญญาณของความเป็นเจ้าของบ้าน อย่างตัวอย่างนั้นร้านค้าร้านอาหารมักจะดูเงียบเหงาหรือว่าบางทีผู้คนอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นที่จะมาบริการอะไรมากนัก แม้แต่บางพื้นที่จะมีความเป็นมิตรมีความเป็นไมตรีแต่อย่างไรก็ตามการแสดงออกความกระตือรือร้นของผู้คนในแต่ละเมืองมันค่อนข้างต่างจากไทยค่อนข้างมาก จะเห็นได้ชัดเลยเวลาไปตามเมืองเล็กๆของไทยดูเหมือนว่าผู้คนจะค่อนข้างแอคทีฟมากๆผมเข้าไปร้านอาหารข้างทางในท้องถิ่นโดยที่ร้านแห่งนั้นน่ะไม่ได้มีนักท่องเที่ยวอยู่เยอะแยะมากมายเลยแต่ดูเหมือนว่าเจ้าของร้านจะตื่นเต้นมากๆที่ได้ให้บริการกับเรา เขามีความใส่ใจเรามากๆว่าเราจะทานรสชาติเผ็ดแบบนั้นแบบนี้ได้หรือไม่มีความใส่ใจด้วยว่าจะเอาเผ็ดมากเผ็ดน้อยอย่างไรคือพยายามที่จะสื่อสารแม้ว่าจะไม่ค่อยเข้าใจกันบ้างก็ตาม แต่ว่าในกัมพูชามันอาจจะตรงกันข้ามเลยผมไม่รู้นะว่าเป็นเพราะผู้คนอาจจะกลัวที่จะสื่อสารกับเราหรือไม่หรือว่าไม่ค่อยเจอกับนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่เป็นประจำหรือเปล่า คือถ้าไปร้านที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวโดยตรงนะ บอกได้เลยว่าเขาจะพยายามพูดสื่อสารกับเราเรียกว่าน้อยมากๆหรือถึงขั้นบางทีอาจจะไม่สื่อสารพูดกับเราเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นเพิ่มเติมนะครับ โดยมุมมองของชาวกัมพูชาครับเขาบอกว่า ผมต้องโต้แย้งคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมนิดนึง คือที่คุณบอกว่าต่อให้เป็นร้านข้างทางในไทยก็บริการดีกว่าใช่ไหมแบบว่าเป็นกันเองกับนักท่องเที่ยว จะบอกอีกนิดนึงนะว่าในไทยเนี่ยเขาคุ้นเคยกับนักท่องเที่ยวต่างชาติอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะไปเมืองเล็กๆแค่ไหนก็ตามแต่คุ้นเคยกับการที่มีต่างชาติมีฝรั่งมาอยู่อาศัยตามพื้นที่ต่างๆมากกว่าในกัมพูชาอยู่แล้ว บางพื้นที่อาจจะอยู่ไกลจากย่านท่องเที่ยว แต่ว่าผมจะบอกให้นะมันต่างกันตรงนี้ในกัมพูชาร้านข้าวเล็กๆในชนบทเนี่ย บางทีไม่เคยมีฝรั่งโผล่มาเลยบอกอย่างนั้นเลย คือพื้นที่นั้นอาจจะไม่เคยเจอชาวต่างชาติมาก่อนเลยถ้าเป็นคนในรุ่นหลังๆที่อยู่ในบางพื้นที่ในชนบทร้านข้าวเล็กๆนั่นอาจจะเป็นการเจอฝรั่งครั้งแรกพอต่างชาติเข้ามาบางทีไม่ใช่เพราะว่าไม่เป็นมิตรหรอกนะแต่บางทีเขินจน ไม่รู้จะทำอะไรยังไงพูดอังกฤษก็ไม่เก่งพูดไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ใช่ไม่อยากบริการแต่ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงก็ทำได้แค่อาจจะถืออาหารมาเสิร์ฟสั่งอาหารเสร็จเสิร์ฟจบแค่นั้นคือไม่ได้มีความพยายามที่จะพูดคุยสื่อสารอะไรกันต่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนบ้านเรานะไม่ได้เคยผ่านการ train ในเรื่องของการบริการแบบคนไทย คนไทยอาจจะรู้หรือคุ้นชินจากสิ่งที่เห็นเวลาเข้าไปในเมืองว่าบริการที่ดีมันต้องเป็นแบบนี้นะหรือว่าต้องให้บริการนั่นนี่เสิร์ฟน้ำหรือว่าให้บริการที่ครบในแบบที่เคยเห็นมาจากประสบการณ์ของผู้คนที่นั่น แต่ว่าร้านขายข้าวตามนอกเมืองของเราเนี่ยคนแถวนั้นเขาไม่เคยชินกับการเจอแขกอีกซีกโลกเลย คือถ้าคุณอยากได้บริการแบบยิ้มทันทีรับลูกค้าเก่ง ลองเข้าไปร้านในเมืองใหญ่อย่างพนมเปญก็ได้คือคุณก็จะได้รับมาตรฐานการบริการอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกับไทยนั่นแหละคือไม่ได้ต่างกันเลย ผู้คนก็จะยิ้มให้คุณแบบทันทีและก็รับลูกค้าเก่งด้วยเพราะฉะนั้นถ้าต้องการแบบนั้นไปที่เมืองใหญ่ของเราเถอะหรือเสียมเรียบดูก็ได้ ซึ่งชาวกัมพูชาอีกคนนะครับมาให้ความเห็นเรื่องนี้เพิ่มเติมอีกนะโดยคนนี้ก็บอกว่า คือคุณต้องเข้าใจบริบทด้วยนะเมืองไทยเนี่ยพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมา 40-50 ปีแล้ว ต่อให้คุณไปพื้นที่ที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว คนจะมีความคุ้นชินว่าจะต้องให้บริการกับต่างชาติยังไงมากกว่า กัมพูชาเนี่ยเพิ่งจะเริ่มจริงๆจังๆในช่วงหลังปี 2000 เองเพราะว่าก่อนหน้านั้นเราต้องใช้เวลาในการฟื้นตัว พื้นที่ชนบทต้องบอกเลยว่าเราไม่ไปโปรโมทเลยนะเราไม่เคยถูกโปรโมทว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยเป็นการใช้ชีวิตธรรมดาของผู้คนแบบจริงๆ มันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นแม้แต่คนขายน้ำคนขายข้าวโพดแถวนั้นเขาก็ขายให้กับชาวบ้านแถวนั้นเขาไม่ได้รู้จักหรือว่าได้รับการฝึกหรือว่ามีมุมมองที่จะต้องให้บริการนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างไรไม่ได้มองด้วยซ้ำว่าต่างชาติคือลูกค้านะบางทีเห็นว่าเป็นคนต่างพื้นที่มาก็ไม่ได้รู้สึกแบบที่ไทยมี มันไม่ใช่เพราะเราไม่ได้อยากต้อนรับหรอกแต่มันคือ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะต้องทำตัวยังไงนะเพราะว่าก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ตามไร่ตามสวนตามนา การมาเยือนของคนแปลกหน้ามันเลยเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนด้วยซ้ำสำหรับบางคน เรื่องนี้นะครับมีความเห็นของชาวเน็ตทางฝั่งไทยแล้วด้วยนะครับแต่อาจจะไม่เยอะมากนะเดี๋ยวผมเล่าแทรกไปแล้วกันนะครับความเห็นของคนไทยเราเองนะครับไปแสดงความเห็นโดยก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษสื่อสารกันเลยนะครับ โดยเขาก็บอกว่าคนไทยแม้แต่ในต่างจังหวัดนะ ผมบอกให้ว่าต่างยังไงเป็นเพราะว่าเรารู้วิธีดูแลคนแปลกหน้ามากกว่า มันไม่ใช่แค่ไปยิ้มเฉยๆแต่ยิ้มแล้วก็ถามด้วยว่ากินข้าวมายังซึ่งฝรั่งก็อาจจะงงด้วยนะแต่นั่นเป็นคำถามด้วยความใส่ใจของคนไทยอาจจะพยายามถามแบบภาษาอังกฤษไปเลยซึ่งก็ทำให้คนต่างชาติงงอยู่ไม่น้อยหรือบางทีก็ชงน้ำมาให้เลย ผมคิดว่าเนี่ยนะมันฝังอยู่ในระบบวัฒนธรรมพุทธแบบไทยนะ ผมไม่รู้ว่าในกัมพูชาจะต่างมากแค่ไหนผมไม่เคยไปเที่ยวสำรวจตามพื้นที่ชนบทเคยไปแต่แหล่งท่องเที่ยวแต่สิ่งที่ต่างชาติว่ามาผมเข้าใจได้นะว่ามันจะต่างกันตรงนี้แหละ รวมไปถึงกัมพูชาที่คุณบอกว่าไม่ค่อยมีสิ่งเหล่านี้ ของไทยมันอาจจะฝังแน่นอยู่ในวัฒนธรรมของเราแบบนั้นทุกวันนี้แม้แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆยังมี QR code มีที่ให้รีวิวเลย นั่นน่ะสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยเราเข้าใจว่าโลกของการค้าขายโลกของการธุรกิจในยุคสมัยใหม่การบริการมันจะต้องมีองค์ประกอบของอะไรบ้าง นั่นเกิดขึ้นแม้กระทั่งในร้านค้าตามชนบท ซึ่งความเห็นของอีกคนนะครับชาวไทยอยู่นะโดยชาวเน็ตไทยอีกคนครับเขาบอกว่า ในไทยคนขายของนะแม้จะอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆเลย ยังมีแนวคิดว่าถ้านักท่องเที่ยวหรือว่าฝรั่งต่างชาติโผล่มา มันเป็นโอกาสด้วยซ้ำนะเผลอๆจะขายได้เยอะขึ้นด้วย ขายได้ในราคาที่สูงขึ้นด้วยอันนี้อาจจะเป็นในมุมที่ไปชาร์จราคาเขาหรือเปล่าแต่ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับเขาบอกต่อนะครับว่า มันอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่บอกต่อกันรุ่นสู่รุ่นนะคือนักท่องเที่ยว มาแล้วคือถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาประทับใจเขาก็อาจจะอยากกลับมาอีกต่อให้เราเป็นร้านค้าเล็กๆที่เขาแวะมาก็ตาม ซึ่งทางฝั่งชาวกัมพูชาครับเข้ามาตอบกลับเขาบอกว่าคุณก็อย่าลืมสิว่าประเทศคุณน่ะ มีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่ช่วยให้ฝรั่งรู้สึกปลอดภัยหรือสะดวกด้วยนะแม้แต่ในพื้นที่ชนบทก็ตามมันเป็นความรู้สึกโดยพื้นฐานที่ มันทำให้ดูเหนือกว่าได้อยู่แล้วคือเป็นความรู้สึกอุ่นใจแหละอย่างน้อยๆอย่างเช่นไปหมู่บ้านเล็กๆก็มีไฟฟ้าทุกบ้านเลยไปร้านค้าบางร้านมีพัดลมเย็นๆให้นั่งกินไอติมโน่นนี่นั่นนั่งพักมีม้าหินอ่อนให้นั่ง ทุกอย่างมันสะดวกหมดสบายหมดรวมไปถึงมีสัญญาณมือถือก็นั่งพักนั่งเล่นได้หรือแม้กระทั่งไปกินก๋วยเตี๋ยวตามหมู่บ้านเล็กๆก็มีอินเทอร์เน็ต แต่คุณต้องเข้าใจว่าในกัมพูชาคือไม่ได้เป็นแบบนั้นไงคือลองนึกภาพแบบเดียวกันไปร้านอาหารเล็กๆอยู่ตามระหว่างทางเลยกันเอาเป็นทางสายหลักด้วยซ้ำนะบางที สัญญาณมือถือยังไม่มีเลยตรงนั้นคือจะเล่นมือถือก็ไม่ได้ ก็กินอย่างเดียวแล้วก็ไป แค่นั้นจบตรงนั้นจริงๆอีกอย่างหนึ่งนะผมเห็นว่าเมืองไทยด้วยความที่มีคนรุ่นใหม่ที่พูดภาษาอังกฤษพอได้นี่ค่อนข้างเยอะเลยอย่างน้อยๆก็ระดับพอได้แหละเข้าใจได้ บางที่ในกัมพูชาผมบอกให้นะยังไม่ได้มีแม้แต่ 4G หรือ ATM ด้วยซ้ำ คือมันไม่ใช่เรื่องของใจที่พร้อมบริการอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของสิ่งที่เป็นพื้นฐานสุดๆเลยที่ทำให้คนเขาจะรู้สึกอุ่นใจได้รู้สึกดีได้ต่อพื้นที่นั้นๆต่อให้อยู่นอกเมืองไกลแค่ไหน เมืองไทยก็เลยดูเป็นการลงทุนเรื่องการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องไปโดยปริยาย ความเห็นของชาวกัมพูชาอีกคนครับก็พูดด้วยเช่นกันเขาบอกว่า ผมกลับคิดว่าคนไทยนะ คุณน่ะอยู่กับนักท่องเที่ยวมาเยอะ อยู่มานานจนไม่รู้ว่าจะต้องปรับตัวและก็รู้โดยอัตโนมัติเลย อยู่มานานคุ้นชินมานานอย่างน้อยๆก็จะเห็นได้ว่าต่างชาติอยู่ตามพื้นที่ชนบทของไทยเยอะพอสมควรโดยที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวเลย อย่างชาวบ้านตามจังหวัดเล็กๆไม่ได้เรียนการโรงแรมไม่ได้เรียนการท่องเที่ยวมาหรอกแต่เขารู้พฤติกรรมว่า นักท่องเที่ยวเขาอยากได้อะไรดูแล้วก็จดจำพยายามปรับใช้ มันคือวัฒนธรรมที่ ดูเป็นการพัฒนาโดยอัตโนมัติโดยไม่ใช้ตำรา กัมพูชาของเราทำได้นะ แต่มันต้องเริ่มเปลี่ยนจากพื้นที่ให้ชาวบ้านได้คุ้นเคยกับประสบการณ์จริงซะก่อน แต่บางพื้นที่แค่จะมีฝรั่งโผล่มายังไม่มีเลยจะให้ไปมีได้ยังไงประสบการณ์ อารมณ์มันก็คงจะคล้ายๆกับตอนที่คนไทยเจอฝรั่งครั้งแรกในชีวิตนั่นแหละ หรือว่าในชุมชนนั้นเพิ่งจะมีฝรั่งเข้ามาถึงครั้งแรก อาจจะต้องนึกย้อนกลับไปตั้งแต่ 50 ปีที่แล้วเลย คุณลองนึกดูแล้วกันว่าหมู่บ้านตามชนบทในประเทศของคุณ เจอฝรั่งครั้งแรกตัวจริงครั้งแรกน่ะมันช่วงเวลาไหนมันคงจะนานมากๆ จนถึงทุกวันนี้เป็นเรื่องปกติไปแล้ว ไม่ว่าจะอยู่หมู่บ้านไหนก็ตาม คนน่ะคุ้นเคยกับชาวต่างชาติ ชาวตะวันตกเป็นอย่างดี ที่คนนี้พูดก็มีส่วนจริงนะครับ มันจริงอย่างนั้นเลยนะ คือไปถามชาวบ้านตามหมู่บ้านเล็กๆ พื้นที่ต่างๆนะ คือส่วนใหญ่ก็เคยเห็นฝรั่งตัวจริงทั้งนั้นแหละถ้าพูดตามจริงนะครับ แต่เขาบอกว่าที่หมู่บ้านเล็กๆ ตามชนบทที่บ้านเขาในบางทีไม่เคยเจอเลยนะครับ ตัวจริงนะ ก็เลยอาจจะเป็นเรื่องเกรงๆสักหน่อยนะ เดี๋ยวผมปิดท้ายด้วยความเห็นของต่างชาติบ้างแล้วกันนะครับ ที่ก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันครับ กับความแตกต่างของบริบทที่กำลังสนทนากันอยู่นี่แหละ อย่างความเห็นนี้ครับเขาใช้ชื่อแอคคาว่าเลียมนะ คือเขียนมาแค่นี้เลย คือเขาบอกว่าเขาไปกินข้าวมันไก่นะครับจำชื่อเมนูได้อีกต่างหากในหมู่บ้านเล็กๆ นอกเมืองจังหวัดลำปางเมื่อปีที่แล้วนี่เอง ผมเห็นเจ้าของร้านอายุ 60 กว่าๆนะ ผมจำได้เลยว่าเดินเข้าไปเขาหาเก้าอี้อะไรให้นั่ง จัดเก้าอี้เชิญให้นั่งด้วย แถมยังเรียกหลานมาช่วยแปลภาษาให้ด้วยต่างหากดูเหมือนว่าหลานของเขาจะสามารถรู้เรื่องภาษาอังกฤษ ตอนนั้นผมรู้สึกเหมือนได้เข้าไปอยู่ในหนังเรื่องหนึ่งที่แบบเต็มไปด้วยคนที่อบอุ่นมากๆ คือ ดูเหมือนว่าเขาจะตื่นเต้นในมุมที่ไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันอย่างที่หลายๆคนพูดถึงด้วยเช่นกัน แต่ความตื่นเต้นของไทยมันเป็นในลักษณะที่แบบว่าโอ้โหฉันจะต้องบริการออกมาให้ดีที่สุด แล้วมันก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ คือเขาพยายามหาอะไรหลายๆอย่างให้ผมมาประทับใจให้ได้ ถึงขั้นมีถาดของผลไม้หลากหลายชนิดมาให้ลองชิม คือเขาพยายามบอกว่ากลัวฝรั่งกินแล้วไม่ถูกปากก็เลยมีผลไม้ให้ลองชิมด้วย กลัวว่าอาหารที่ทำน่ะอาจจะไม่ถูกปากก็มีผลไม้เสริมให้ด้วย ซึ่งผมก็ดูงงๆนะว่าผมสั่งอีกเมนูนึง แต่ผมกลับได้รับถาดผลไม้ที่มีผลไม้ให้เลือกเยอะมากๆด้วย นั่นเป็นเหมือนความตั้งใจที่แบบว่ากลัวว่าเราทานแล้วจะไม่ถูกปากก็เลยมีของเสริมเพิ่มให้อีกต่างหาก เรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ เกี่ยวกับเรื่องที่พูดมาทั้งหมดมาแสดงความเห็นกันด้วยนะฮะ ทั้งหมดคือการเล่าในสไตล์ผมเองนะครับ ถ้าชอบการเล่าสไตล์แบบนี้นั่งเล่าสู่กันฟังแบบนี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ก็ขอฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยไว้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยนะครับ ใส่สบายมากๆในช่วงอากาศร้อนๆแล้วก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ต่อให้ผ้าเปียกก็แห้งได้ง่ายด้วยนะ ดูได้ที่มุมซ้ายล่างได้เลยนะครับ นี่คือแบรนด์ไทยสัญชาติไทยครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ